ใหม่ Cosnol Multiplant Omega 3 Oil การรวมตัวของสุดยอดสารสำคัญเพื่อการดูแลตัวเองจากธรรมชาติ โพลีโคซานอล สารสกัดจากไขอ้อย น้ำมันเมล็ดงาขี้ม่อน น้ำมันเมล็ดแฟลก และน้ำมันงา ซึ่งเป็นแหล่งของโอเมก้า 3 จากพืช รวมไปถึงวิตามิน E และวิตามิน D3 ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย เพียงรับประทานวันละ1แคปซูล ก็สามารถดูแลตัวเองให้ดูดีและแข็งแรงได้ทุกวัน เลือกสุขภาพที่ดีให้กับตัวเอง เลือก Cosnol Multiplant Omega 3 Oil
สั่งซื้อได้ที่แอดมิน บทที่ 5803 ในเวลานี้ที่ตีนเขาวัดชิงเจ้า เย่เฉินยังไม่ได้ตัดสินใจยกเลิกการเดินทาง หากกลับหลังหันแบบนี้เขายังรู้สึกไม่เต็มใจจริงๆ อีกอย่างการวิเคราะห์ของหลินหว่านเอ๋อนั้นไม่ค่อยสมเหตุสมผล ลองคิดดูใครก็ไม่รู้ที่จู่ๆก็ใช้ความพยายามอย่างมากในการเตือนตัวเองว่าหากไปต่อจะเกิดอันตราย แต่ถ้าหากตัวเองไม่ฟังก็จะดูหยิ่งผยองเกินไป เมื่อนึกถึงคำว่าความเย่อหยิ่งเย่เฉินก็ตระหนักได้ทันทีว่าความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเขายังห่างไกล เมื่อเผชิญกับสิ่งที่ไม่รู้จัก หลังจากไตร่ตรองอยู่ครู่หนึ่งเย่เฉินก็ยิ้มอย่างขมขื่นและพูดอย่างใจเย็น ซือไท่คนนั้นควรจะกล่าวถูกต้อง ความแข็งแกร่งของผมยังไม่ดีเท่าของอู่เฟยเยี่ยน ดังนั้นผมไม่ควรหยิ่งเกินไปยิ่งกว่านั้นซือไท่สามารถรู้จักคุณได้และรู้ข้อมูลและการเคลื่อนไหวของผม แสดงว่าไม่ใช่คนธรรมดา หลังจากพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็มองไปที่หลินหว่านเอ๋อและพูดอย่างจริงจัง คุณหลินฉลาดกว่าผม ปัญหามากมายอยู่ลึกกว่าที่ผมคิดและคุณก็มองเห็นได้ชัดเจนกว่าผม เนื่องจากคุณแนะนำให้ผมหยุดผมก็ควรจะฟัง กลับไปฝึกฝนให้เพียงพอที่จินหลิงค่อยหาจังหวะเวลากลับมาอีกครั้ง ในที่สุดหลินหว่านเอ๋อที่วิตกกังวลก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เดิมทีเธอกลัวว่าเย่เฉินจะอารมณ์เสีย เธอกลัวว่าเย่เฉินจะยึดมั่นในเป้าหมายเดียวและจะไม่หวั่นไหวไม่ว่าคนอื่นจะพูดอะไรก็ตาม ตอนนี้เย่เฉินยอมจำนนและต้องการกลับไป เธอก็โล่งใจตามธรรมชาติ เช่นเดียวกับเด็กสาวที่มีความฉลาดทางอารมณ์สูง เกลี้ยกล่อมแฟนที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะของเธอที่อยากได้บิ๊กไบค์สักคัน และเกลี้ยกล่อมเปลี่ยนไปเป็นไส้กรอกบิ๊กไบค์และขนมจีบซาลาเปาจากเซเว่นแทนยังไงอย่างนั้น ในเวลานี้เธอจับแขนของเขาแล้วพูดด้วยรอยยิ้ม คุณชายแม้ว่าในวันนี้เราจะหยุดอยู่ที่นี่ แต่เราจะไม่หยุดที่นี่ตลอดไป เราเพิ่งมาที่นี่เป็นครั้งแรกถ้ายังไงครั้งนี้เรากลับไปพักผ่อนให้เต็มที่ หลังจากที่คุณเตรียมพร้อมเต็มที่แล้ว ให้รอเวลาที่ดีกว่านี้ที่จะกลับมาอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญมักกล่าวว่าสิ่งนี้คือการล่าถอยเชิงกลยุทธ์ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะกล่าวอย่างหดหู่ การล่าถอยคือการล่าถอยไม่มีสิ่งที่เรียกว่าการล่าถอยเชิงกลยุทธ์อะไรนั่นหรอก หลินหว่านเอ๋อมองดูเขาและถามด้วยรอยยิ้ม คุณชายคุณคงไม่เคยปีนยอดเขาเอเวอเรสต์และพิชิตยอดเขา K2 มาก่อนเลยใช่ไหม เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า ผมไม่เคยได้ปีนเลยแล้วคุณล่ะ หลินหว่านเอ๋อยิ้มอย่างภาคภูมิใจกล่าวว่า บ่าวเคยไปที่นั่นมากกว่าหนึ่งครั้ง ขณะที่พูดเธอพูดอย่างเด็ดเดี่ยวอีกที ไม่กี่สิบปีที่แล้วเมื่ออุปกรณ์ปีนเขายังคงไม่ค่อยได้มาตรฐาน ผู้คนจะปีนขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์และทำลายสถิติที่ความสูง K2 ได้ยาก โดยเฉพาะจุด K2 มีผู้คนมากมายพยายามทำลายสถิติมามากกว่า 50 ปีแต่ไม่ประสบความสำเร็จ พวกเขาพยายามอย่างถึงที่สุดในการปีนขึ้นสู่จุดสูงสุดและในความพยายามนับไม่ถ้วนนั้นได้หันหลังกลับจุดไหนสักแห่งที่อยู่ตรงกลาง แต่โชคดีในช่วง 50 ปีที่ผ่านมามีคนที่สามารถทำลายสถิติผลักดันจุดเปลี่ยนให้สูงขึ้นได้ จนกว่าพวกเขาจะไปถึงจุดสูงสุดในที่สุด หลินหว่านเอ๋อมองไปที่เย่เฉินพลางพูดด้วยรอยยิ้ม ไม่ว่าจะยังไงก็ตามคุณชายลองคิดดู จากการฝึกฝนอย่างหนักของบุคคลหนึ่งเมื่อกว่า 300 ปีที่แล้ว บุคคลนั้นควรจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาผู้ฝึกฝนทั้งหมดที่คุณชายรู้จักใช่ไหมคะ เย่เฉินพยักหน้า เท่าที่ผมรู้เมืองฉางเซิงเป็นที่หนึ่งและอู๋เฟยเยี่ยนเป็นอันดับสอง ถูกต้อง หลินหว่านเอ๋อซึ่งจับแขนของเย่เฉินเขย่าแขนของเขาอย่างตื่นเต้นยิ้มตาหยีและพูดอย่างเขินอาย พลางพูดว่า บ่าวกำลังจะบอกคุณชายว่าแค่ถือว่าทั้งสองคนเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์ และยอดเขา K2 นี้คือวัดชิงเจ้า เป็นจุดสิ้นสุดของการปีนยอดเขาแรกครั้งต่อไปก็ให้ถือว่าสถานที่แห่งนี้เป็นฐานสำหรับยอดเขาของเรา และเราจะพยายามผลักดันไปข้างหน้าทีละขั้น ในที่สุดเราก็จะไปถึงยอดเขาและวันนั้นก็จะเป็นวันที่เราประสบความสำเร็จ ได้ยินเช่นนี้เย่เฉินก็ทอดถอนหายใจเบาๆพยักหน้าและพูดว่านั่นคงเป็นวิธีเดียวที่จะเป็นไปได้ เมื่อเห็นว่าในที่สุดเย่เฉินก็โล่งใจ หลินหว่านเอ๋อก็รู้สึกโล่งอกเช่นกัน ในเวลานี้เธอเป็นเหมือนหญิงสาวที่เพิ่งแต่งงานในสมัยโบราณ เธอมีเพียงสามีในสายตาของเธอ และสามีของเธอคือทุกสิ่งทุกอย่างสำหรับเธอ ถ้าสามีของเธอมีความสุขเธอจะไม่รู้สึกลำบากแม้กระทั่งจะต้องกินน้ำต้มข้าว แต่ถ้าสามีไม่สบายใจแม้แต่ของอร่อยก็ยังทำให้เธอรู้สึกเหมือนเคี้ยวเอ็น เธอกลัวมากที่สุดว่าเย่เฉินจะไม่รู้ว่าจะถอยอย่างไร ตอนนี้ดูเหมือนว่าแม้ว่าเย่เฉินค่อนข้างไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้น แต่อย่างน้อยเขาก็ยอมรับคำแนะนำของซือไท่ แม้ว่าจะเห็นได้ว่าเย่เฉินยังมีภาวะซึมเศร้าหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ความหดหู่เหล่านี้ก็เหลืออยู่เพียงน้อยนิด จากนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของเธอแล้วละที่จะให้กำลังใจแล้วก็ปลอบโยนเขา บทที่ 5804 ดังนั้นเธอจึงจับแขนของเย่เฉินแล้วหันหลังกลับและเดินไปตามทางที่ทั้งคู่มา เย่เฉินเดินก้มหน้าลงและหลินหว่านเอ๋อที่อยู่ข้างๆก็กำลังคิดหาทางทำให้อารมณ์เย่เฉินสงบลง และถามเขาอย่างคาดหวัง คุณชายท่านคิดว่าต้นแม่ของชาผู่เอ๋อ2 วันที่ผ่านมานี้จะโตและมีใบมากขึ้นไหมคะ และอีก2 ปีข้างหน้าเธอจะมีใบมากขนาดไหน เย่เฉินพูดอย่างไม่เป็นทางการ พูดถึง2 วันที่ผ่านมามันควรจะโตขึ้น สำหรับใบชานั้นมันไม่น่าจะเป็นปัญหาใหญ่ที่จะผลิดอกตูมออกมาอีก3 หรือ 5 ดอก หลินหว่านเอ๋อกล่าวด้วยรอยยิ้ม งั้นหลังจากที่เรากลับไปบ่าวจะเด็ดใบเขียวเพื่อเอาดอกตูมใหม่ออกมา แล้วส่งให้คุณชายชิม เย่เฉินถามอย่างสงสัย กระบวนการชงชาผูเอ๋อแม้มันจะไม่ยุ่งยากอะไรมากนัก แต่หลังจากแปรรูปแล้วก็ต้องเก็บและหมักก่อนไม่ใช่หรือ หลินหว่านเอ๋อยิ้มและพูดว่า อันที่จริงคุณสามารถดื่มได้หลังจากที่บ่มแล้ว แค่ขาดรสชาติของการหมักแต่ยังมีความสดและรสนุ่มโดยทั่วไปแล้วก็ได้รสชาติอีกแบบหนึ่ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งใบชาจะต้องเก็บสดๆเท่านั้น ข้อกำหนดด้านความสดและเวลาจะต้องเข้มงวดดังนั้นคนส่วนใหญ่จึงไม่มีโอกาสได้ลิ้มรสมัน เย่เฉินถามเธอด้วยรอยยิ้ม ผมว่าอย่าดีกว่านะเดิมทีคุณเห็นคุณค่าของใบชาต้นแม่ชาผูเอ๋อและร้องไห้แทบเป็นแทบตายไม่ใช่เหรอ แล้วทำไมจู่ๆคุณถึงใจกว้างมากขนาดนี้ล่ะ หลินหว่านเอ๋อยิ้มอย่างเขินอายและพูดเบาๆ ก็คุณชายเคยพูดว่าต้นแม่ของชาผูเอ๋อมีพลังชีวิตที่แข็งแกร่งมากไม่ใช่เหรอ เย่เฉินรู้ว่าหลินหว่านเอ๋อต้องการทำให้ตัวเองมีความสุข แต่เขาก็ไม่ได้ซีเรียสกับเรื่องนี้ขนาดนั้น ดังนั้นเขาจึงยิ้มและพูดว่า ปล่อยให้ใบของเธออยู่อย่างนั้นแหละดีแล้วหากไปเด็ดมาอีกคุณอาจจะนอนไม่หลับ หลินหว่านเอ๋อส่ายหัวและพูดอย่างจริงจัง ตราบใดที่คุณชายมีความสุขก็ไม่มีอะไรที่บ่าวจะทนไม่ได้ หลังจากพูดเธอก็มองไปที่เย่เฉิน และพูดอีกครั้ง บ่าววางแผนที่จะกลับไปมหาวิทยาลัย แต่หลังจากนั้นจะเป็นการเรียนแบบไปเช้าเย็นกลับคฤหาสน์ซิจิน ถึงจะดูแลต้นแม่ชาผูเอ๋อได้ทุกวัน นอกจากนี้อาจให้เหล่าชิวต้องเตรียมเครื่องบินและไปที่ภูเขาเอ้อหลางทางตอนใต้ของยูนนานในช่วงวันหยุดประจำสัปดาห์เพื่อดูแลสวนชาที่นั่น เย่เฉินยิ้มและพูดว่านั่นคงจะยุ่งมากสินะครับ หลินหว่านเอ๋อพยักหน้าและพูดอย่างจริงจัง ยุ่งสิดี ที่จริงแล้วบ่าวไม่ได้ยุ่งมากมาหลายปีแล้ว ในอดีตบ่าวกังวลอยู่เสมอว่าจะถูกอูเฟยเยี่ยนจับตัวได้ดังนั้นบ่าวจึงไม่กล้าไปโน่นมานี่ ทำให้ไม่กี่ปีมานี้บ่าวต้องอยู่ที่บ้านทั้งวันยกเว้นเล่นซอเออหูกับบางอย่าง และทำเครื่องลายครามเขียนหนังสือวาดภาพแล้วบ่าวก็แทบไม่ได้ทำอะไรเลย อันที่จริงบ่าวยังอยากเลี้ยงลูกวัวฮวนซานที่น่ารักตัวเล็กๆด้วยซ้ำและในอนาคตความรู้สึกของการกดขี่ของอูเฟยเยี่ยนควรจะผ่อนคลายลงและบ่าวก็สามารถทำตัวยุ่งได้มากขึ้น เมื่อเย่เฉินเห็นท่าทางคาดหวังของหลินหว่านเอ๋อเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกมีความสุขกับเธอ เย่เฉินรู้ดีว่าสำหรับเด็กสาวตัวเล็กๆที่มีชีวิตอยู่มานานกว่า300ปีนี้ ช่วงเวลาต่อไปอาจเป็นช่วงเวลาที่กดดันเธอน้อยที่สุดยกเว้นวัยเด็ก สำหรับเธอแม้ว่าเธอจะยุ่งแต่เธอก็จะไม่เครียดอย่างแน่นอน อีกทั้งยังมีความสุขสนุกกับสิ่งที่ทำ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้เขาก็รู้สึกว่าการเดินทางมาทางใต้ของยูนนานครั้งนี้ไม่ไร้ประโยชน์ และอารมณ์ของเขาก็ผ่อนคลายลงพอสมควร ทั้งสองค่อยๆขึ้นลงภูเขาทีละลูกตามทางที่พวกเขามา เมื่อทั้งคู่เดินไปได้ครึ่งทาง ระดับความสูงก็เกินจุดสูงสุดของวัดชิงเจ้าตั้งอยู่แล้ว หลินหว่านเอ๋อหยุดกระทันหันและหันหลังกลับ มองดูวัดชิงเจ้าที่อยู่ห่างไกลออกไปแบบค่อนข้างเหม่อลอย ดูเหมือนว่านางจะกำลังคิดอะไรบางอย่าง เย่เฉินเห็นเธอหยุดและหันกลับมามองด้วยสีหน้าครุ่นคิด ดังนั้นเขาจึงถามเธอว่า คุณหลินคุณกำลังคิดอะไรอยู่หรือเปล่าครับ หลินหว่านเอ๋อขมวดคิ้วเล็กน้อยและกระซิบเบาๆ บ่าวกำลังคิดว่าซือไทเล่าให้บ่าวฟังเกี่ยวกับอูเฟยเยี่ยนและองค์กรกอบกู้หมิง รวมถึงพูดคุยเกี่ยวกับความเกลียดชัง โชคชะตาและแม้แต่ตำนานกรีกโบราณแต่ แต่ว่า เย่เฉินถามเธอว่า แต่อะไรเหรอครับ หลินหว่านเอ๋อเม้มริมฝีปากน้ำเสียงของเธอดังขึ้นอีกเล็กน้อยพูดเป็นนัยด้วยความสับสนเล็กน้อยว่า แต่เธอเพียงแต่ไม่พูดคุยกับบ่าวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเลยสักนิด